สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำบทความที่น่าสนใจมานำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันครับ
วันนี้เป็นบทความจากเพจ เฟซบุ๊ก ของคุณเดชา นฤนาถมานำเสนอครับ รัฐสวัสดิการกับรัฐที่ล้มเหลว ต่างกันราวฟ้ากับเหว นโยบายรัฐสวัสดิการของเวียดนามแค่ปีเดียวก็สามารถเอาชนะภาษีของทรัมป์ได้แบบสบาย แถมสร้างสถิติเศรษฐกิจเติบโตขึ้นเป็นสามเท่า เมื่อเทียบกับนโยบายการแสวงหาทุนจากภายนอกเข้ามาลงทุนในประเทศ รัฐคือผู้ลงทุนยักษ์ใหญ่ให้กับประชาชน และกลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ในกิจการของประชาชนแบบเบ็ดเสร็จ แถมไม่ต้องมาปวดหัวกับนโยบายความพยายามเข้ามากลืนชาติของชาติมหาอำนาจ เพราะประชาชนกลายเป็นเจ้าของกิจการที่ต้องดิ้นรนและพัฒนากิจการของตนเองเพื่อให้รอดต่อกลุ่มทุนใหญ่ไปพร้อมกับรัฐบาล ในขณะที่ประเทศไทยรัฐกลับดิ้นรนไปตายพร้อมกับภาคเอกชนและกลุ่มทุนจากภายนอก เพราะการปกครองบริหารประเทศล้วนเป็นแนวคิดแบบทุนนิยมที่มีนักการเมืองมาจากกลุ่มทุนผูกขาดเพียงแค่ไม่กี่ตระกูล ที่มีแนวคิดและมันสมองที่อ่อนล้าและค่อยๆหยุดพัฒนาลง ในขณะที่รัฐสวัสดิการกลับกลายเป็นนโยบายที่ชาญฉลาดที่ดึงเอาศักยภาพของแนวคิดและมันสมองของภาคประชาชนเข้ามาส่งเสริมและปกป้องรัฐได้อย่างลงตัว แถมยังสามารถลดความเหลื่อมล้ำของสังคมได้อย่างชาญฉลาด บริษัทไดกินคือต้นแบบของภาพรัฐที่ล้มเหลว เมื่อทุนจากภายนอกมีอิทธิพลมากกว่ารัฐและภาคประชาชนในประเทศ ที่ให้อำนาจทุนจากภายนอกเข้ามาสร้างอำนาจเหนือรัฐได้ จากนโยบายที่ล้มเหลวและเงื่อนไขมากมายที่มอบผลประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนจากภายนอก ที่เอาเปรียบแรงงานของภาครัฐได้แบบไม่มีขีดจำกัด และนั่นหมายความว่า ฝีมือแรงงานชั้นสูงและมันสมองที่ดีเยี่ยมอีกหลายชีวิตกลับถูกปล่อยทิ้งไปอย่างน่าเสียดาย และเป็นแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเป็นสาเหตุทำให้หลายชาติกลายเป็นรัฐที่ล้มเหลวลง อธิบายง่ายๆเพื่อให้เห็นภาพ หากรัฐคือเจ้าของบริษัทไดกินที่มีแรงงานฝีมือสูงที่สามารถทำกำไรมากมายให้กับรัฐ และรัฐตอบแทนผลประโยชน์ผลประกอบการอย่างสูงให้กับแรงงาน ไม่เพียงความเป็นอยู่ของประชาชนจะมั่นคงขึ้น แต่ภาพใหญ่คือระบบเศรษฐกิจภายในกลับเข้มแข็งไม่มีขีดจำกัด หลายคนอาจมองว่ามันทำได้ยากเพราะประเทศต้องพึ่งทุนจากภายนอก แต่เวียดนามกลับสามารถทำได้แค่เพียงปีเดียวก็ประสบความสำเร็จในทันที ขณะที่สิงคโปร์นโยบายรัฐสวัสดิการทำกันมานานแล้ว ก็ไม่ต้องไปแปลกใจไว้ว่าทำไมเกาะสิงคโปร์เล็กๆถึงได้มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่อยู่เหนือกลุ่มทุนประเทศในอาเซียนทั้งหมดเชื่อว่ามีคนเดียวที่เข้าใจและเหมาะสมที่สุดที่จะนั่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในอนาคตคือคุณสุปจี ทำไมประเทศไทยถึงควรมีรัฐสวัสดิการเกิดขึ้นในทันที เพราะหลายปีที่ผ่านมารัฐบาลปล่อยให้เอกชนขึ้นมากำหนดเศรษฐกิจมากจนเกินไป ในขณะที่รัฐบาลทำหน้าที่ได้เป็นเพียงแค่ผู้กำหนดนโยบายคอยเดินตามเอกชนมาโดยตลอด กระทรวงพาณิชย์ไม่ได้มีหน้าที่แค่การค้าขายระหว่างประเทศเท่านั้น แต่การค้าขายที่สำคัญที่สุดกลับเป็นการค้าขายภายในประเทศ ที่ไม่ใช่การผูกขาดจากเอกชนเพียงไม่กี่ตระกูล ตอนนี้ในหลายประเทศเริ่มกำหนดแผนยุทธศาสตร์การค้าขายภายในประเทศให้เกิดความเข้มแข็งขึ้น จีน อินเดีย ซาอุดิอาระเบีย รัสเซีย คือเจ้าแรกที่เริ่มนำแผนนี้มาใช้ คือการส่งเสริมการค้าระหว่างมณฑลต่อมณฑล เมืองต่อเมือง หลังจากที่พบว่าการพึ่งพานักลงทุนจากต่างประเทศไม่ประสบความสำเร็จ และเป็นเพียงการลงทุนที่ฉาบฉวย ไม่ได้เกิดความยั่งยืนและมั่นคงได้จริง กลุ่ม บริกส์ จะกลายเป็นกลุ่มแรกที่จะถูกนำแผนยุทธศาสตร์การพึ่งพาตนเองนำมาใช้เพื่อพัฒนาการค้าภายใน และส่งเสริมการส่งออกร่วมกันในอนาคต ที่ไม่ต้องพึ่งพาสหรัฐอเมริกาและกลุ่ม จี แปด เดิมทีจะเป็นกลุ่ม จี เจ็ด แต่มีรัสเซียเข้ามาร่วมล่าสุด ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหน แต่มองว่าประเทศไทยได้เปรียบทั้งหมด หากตัดอำนาจการผูกขาดของกลุ่มทุนใหญ่เอกชนภายในประเทศลง และรัฐควรถึงเวลาที่จะเข้ามาเป็นนักลงทุนใหญ่ภายในประเทศแทน เศรษฐกิจประเทศกระจุกอยู่แค่กลุ่มทุนเดียว ไม่มีการกระจายการลงทุนมาที่ส่วนภูมิภาค ทั้งทั้งที่รัฐคือกลุ่มทุนที่ใหญ่ที่สุด เวียดนามส่งเสริมการค้าภายในมากที่สุดในภูมิภาคอาเซียน แม้แต่การท่องเที่ยวยังออกกฎหมายห้ามนักท่องเที่ยวต่างชาติขับรถมาเที่ยวเอง ต้องมีไกด์ในประเทศในพื้นที่เป็นคนนำทาง เพื่อส่งเสริมรายได้ให้กับคนท้องถิ่น และป้องกันการเข้ามาสร้างชุมชนของคนต่างชาติในพื้นที่ และประสบความสำเร็จสูงเมื่อเทียบกับการให้นักลงทุนต่างชาติเข้ามาลงทุนและเข้ามามีอำนาจในกิจการค้าขายภายในประเทศ โลกกำลังปรับตัวใหม่ มีการแข่งขันและพัฒนาสินค้าขึ้นมาเองของแต่ละประเทศ เพื่อสร้างฐานเศรษฐกิจภายในให้เข้มแข็ง และพัฒนาสินค้าคุณภาพสูงให้เป็นที่ต้องการทั้งตลาดภายในและต่างประเทศ ในขณะที่ภาคเอกชนที่ผูกขาดมานานกลับถดถอยลงไปในเรื่องการพัฒนาสินค้า แถมยังหมกเม็ดสินค้าคุณภาพต่ำที่ไม่สามารถให้รัฐเข้าไปตรวจสอบได้ เครื่องดื่มของท้องถิ่นคุณภาพสูงราคาถูกมีมากไม่ถึงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่รัฐเข้ามาลงทุนและส่งเสริมให้ประชาชน และเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศด้วย ในขณะที่ประเทศไทยถูกผูกขาดจากกลุ่มทุนทั้งหมด และสินค้าเริ่มมีคุณภาพต่ำลง และมีอันตรายต่อสุขภาพของประชาชนมากขึ้น เพราะไม่สามารถผลิตสินค้าให้เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนได้ในแต่ละวันที่มีจำนวนมาก และไม่สมดุลกับการผลิตและไม่มีความหลากหลายของวัตถุดิบจากชุมชนของแต่ละภูมิภาค ที่แตกต่างกันของรสชาติที่เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น รัฐสวัสดิการคือการลงทุนขนาดใหญ่ของรัฐต่อภาคประชาชน รัฐคือหุ้นส่วนใหญ่ในทุกกิจการของประชาชนที่สามารถสร้างรายได้เข้ารัฐอย่างมหาศาล ในขณะที่ประชาชนเป็นเจ้าของกิจการที่มีรายได้ที่มั่นคง จีนเวียดนามใช้รัฐสวัสดิการเพียงแค่ปีเดียวทำให้เศรษฐกิจเติบโตใหญ่ขึ้นมาเกือบสามเท่า เมื่อเทียบกับการเลือกให้นักลงทุนต่างชาติเข้ามาถือครองกิจการภายในประเทศ อธิบายมาทั้งหมดนี้มีแค่คุณสุปจีเท่านั้นที่เข้าใจ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากเพจ เฟซบุ๊ก ของคุณเดชา นฤนาถมานำเสนอเป็นประจำสวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ